หนักแค่ไหนไมนูโพสต์อัปเดตอาการบาดเจ็บ เกมแมนยูแพ้เรอัลมาดริด คอบบีไมนูกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย หลังได้รับบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องที่แพ้ให้กับเรอัลมาดริด ศูนย์ต่อสอง ไมนูโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ ตลอดเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา และเขาได้รับโอกาสลงตัวจริงต่อเนื่อง เช่นเดียวกับแมตช์เจอราชาชุดขาว แต่มิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาทีที่ หก จากการปะทะกับโรดริโก หลังจากนั้นมีภาพที่ไมนูใช้ไม้ค้ำและสวมรองเท้าป้องกันขณะออกจากสนาม อย่างไรก็ตามกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษ ยืนยันว่าเขาจะกลับมาช่วยต้นสังกัดในเร็วๆนี้ ไมนูโพสต์ว่าผมจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในไม่ช้า ขอบคุณสำหรับข้อความสนับสนุนของพวกคุณ กุนซือเอริกเทนฮากยังไม่แน่ใจว่าเจ้าหนูรายนี้จะต้องพักรักษาตัวอีกนานแค่ไหน แต่หวังว่าจะไม่ร้ายแรงนัก หลังจากเปรยว่าอาจให้โอกาสลงสนามมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ